การกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงมีผลดีมากต่อระบบลำไส้ เพราะช่วยเพิ่มแบคทีเรียดีๆ อย่าง Faecalibacterium ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในกระบวนการสร้างกรดไขมันสายสั้น หรือ Short Chain Fatty Acids กรดไขมันเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบในลำไส้ ซ่อมแซมผนังลำไส้ให้แข็งแรง และป้องกันการเติบโตของแบคทีเรียอันตราย ที่อาจทำให้เกิดโรคทางเดินอาหาร จากการศึกษาพบว่าคนที่มี Faecalibacterium ในระดับที่เหมาะสม จะมีสุขภาพลำไส้ดีกว่า เพราะแบคทีเรียชนิดนี้ช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบทางเดินอาหาร หากมีระดับต่ำเกินไป อาจเสี่ยงต่อโรคลำไส้อักเสบหรือปัญหาอื่นๆ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร วิธีง่ายๆ ที่ช่วยเสริมไฟเบอร์ในแต่ละวัน คือการเลือกกินแบล็คเบอร์รี่สด ไม่ว่าจะเป็นของว่างหรือผสมในอาหารจานโปรด เพราะแบล็คเบอร์รี่เต็มไปด้วยไฟเบอร์ วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยดูแลลำไส้ไปพร้อมๆ กับผิวพรรณและสุขภาพโดยรวม เริ่มต้นง่ายๆ แค่เพิ่มผลไม้ที่ใช่ในมื้ออาหารของคุณทุกวัน สุขภาพดีเริ่มต้นที่ IAMBERRY